สวัสดีครับครูกวางอดิศรกล้าหาญนะครับนักศึกษาหลักสูตรปรัชญาดุษฎีบัณฑิตสาขาวิชาการบริหารการศึกษานะครับวันนี้ครูกวางมีรายงานจะมานำเสนอนะครับซึ่งเป็นรายงานการศึกษาเชิงเปรียบเทียบนะครับระหว่างประเทศนิวซีแลนด์กับประเทศไทยนะครับโดยเป็นส่วนหนึ่งของวิชา อี ดี เอ เจ็ดหนึ่งหนึ่ง การบริหารการศึกษาเชิงเปรียบเทียบนะครับ Comparative Educational Administration นะครับซึ่งมีท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรวราพรไทยมาเป็นอาจารย์ประจำวิชานี้นะครับถ้าพร้อมกันแล้วไปชมกันเลยครับ
Our world is changing, and our world needs new, because new doesn't just think about the world's problems, it cares. New acts boldly to solve challenges, but never forgets the importance of people.
It just opens my eyes to a much wider opportunities.
New is prepared for today and ready to create tomorrow.
I learned about identity, about myself.
New welcomes open minds and different perspectives.
The thing that surprised me the most is the diversity of culture here.
New is progressive and never stops learning.
Qualifications in New Zealand are recognized worldwide.
New is the problem solvers, the go-getters, the innovators, the big thinkers. New is a New Zealand education, and new is what the world needs.
ครับจบไปแล้วนะครับสำหรับวิดีโอแนะนำการศึกษาภายในประเทศนิวซีแลนด์นะครับต่อไปนะครับผู้รายงานนะครับจะขออนุญาตนำเสนอการศึกษา การรายงานการเปรียบเทียบการดำเนินการการจัดการศึกษาของประเทศนิวซีแลนด์กับประเทศไทยนะครับซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของวิชา อี ดี เอ เจ็ดหนึ่งหนึ่ง การบริหารการศึกษาเชิงเปรียบเทียบนะครับ ก่อนอื่นนะครับเรามารู้จักประเทศนิวซีแลนด์กันก่อนนะครับประเทศนิวซีแลนด์เนี่ยโดยภูมิภาคประเทศเขาเนี่ยจะเป็นลักษณะของหมู่เกาะนะครับซึ่งจะตั้งอยู่ทางตอนใต้ของประเทศออสเตรเลีย มีประชากรอยู่ที่ประมาณห้าล้านกว่าคนนะครับโดยพลเมืองหลักๆสองกลุ่มใหญ่ๆของเขาก็คือหนึ่งชนชนพื้นเมืองที่เรียกว่าเมารีนะครับและสองก็คือชนผิวขาวซึ่งเป็นผู้ที่อพยพมาจากทวีปยุโรปและเอเชียของเรานั่นเอง ประเทศนิวซีแลนด์นะครับเป็นประเทศที่มีความหลากหลายทางเชื้อชาติและวัฒนธรรม โดยมีชนพื้นเมืองคือชาวเมารีนะครับซึ่งเป็นชนดั้งเดิมที่อยู่บนเกาะแห่งนี้นะครับและต่อมาเนี่ยก็ได้มีชาวยุโรปและชาวเอเชียเนี่ยได้เข้าไปตั้งถิ่นฐานเป็นจำนวนมากนะครับจึงทำให้ประเทศนิวซีแลนด์เนี่ยมีความหลากหลายในด้านของเชื้อชาติวัฒนธรรมขนบธรรมเนียมประเพณี สำหรับการรายงานในครั้งนี้นะครับ ผู้รายงานเนี่ยได้หยิบยก เปรียบเทียบการศึกษาระหว่างประเทศนิวซีแลนด์กับประเทศไทยโดย สี่ หัวข้อด้วยกันนะครับ ก็คือ หนึ่ง หลักการและจุดมุ่งหมายทั่วไปในการจัดการศึกษา สอง การกำหนดนโยบาย สาม ระบบการศึกษา สี่ โครงสร้างการจัดการศึกษา มาในหัวข้อแรกก่อนนะครับ หลักการและจุดมุ่งหมายทั่วไปในการจัดการศึกษา ครับ โดยผู้รายงานจะขออนุญาตรายงานส่วนประเทศนิวซีแลนด์ก่อนนะครับ ประเทศนิวซีแลนด์เขาจะมีอยู่ เจ็ด หัวข้อด้วยกันหลักๆดังนี้นะครับ หนึ่ง ก็คือการศึกษาขั้นพื้นฐาน ถือเป็นรากฐานที่สำคัญสำหรับการเรียนรู้และความสำเร็จในอนาคตผ่านกระบวนการต่างๆ ซึ่งรวมถึงการสนับสนุนจากผู้ปกครองในบทบาทสำคัญในฐานะครูคนแรกของบุตรหลานนะครับ สอง ก็คือการศึกษาผ่านหลักสูตรที่สมดุลครอบคลุมพื้นที่การเรียนรู้ต่างๆ จะเห็นได้ว่าประเทศนิวซีแลนด์มีความหลากหลายทางภูมิภาคทางเชื้อชาตินะครับ เพราะฉะนั้นหลักสูตรจะต้องมีความครอบคลุมในด้านต่างๆนะครับ และให้ความสำคัญกับการพัฒนาความสามารถระดับสูง ความรู้และทักษะในการเรียนรู้หนังสือ การคิดเลข วิทยาศาสตร์ และเทคโนโลยี รวมถึงการออกกำลังกาย สาม ความสำเร็จของการศึกษา ที่ได้การได้มีการกำหนดเป้าหมายการเรียนรู้ที่ชัดเจน มีการติดตามผลการเรียนรู้ และนำไปปฏิบัติใช้ของนักเรียนตามวัตถุประสงค์ที่กำหนด เพื่อตอบสนองความต้องการของแต่ละบุคคลนะครับ สี่ การจัดการศึกษาให้กับผู้ที่มีความต้องการพิเศษ โดยมีการสำรวจและตรวจสอบ การได้รับการการสนับสนุนทางด้านการจัดการศึกษาที่เหมาะสมนะครับ ห้า นะครับ มีการรับรองผลการศึกษาเป็นที่ยอมรับในระดับประเทศและระดับสากลให้กับผู้เรียน หก นะครับ เพิ่มการมีส่วนร่วมและความสำเร็จของชาวเมารีผ่านความก้าวหน้าของความคิดริเริ่มด้านการศึกษาของชาวเมารี ก็คือเปิดโอกาสให้ชาวเมารีเข้ามามีส่วนใน ส่วนร่วมในการจัดการศึกษา ในทุกๆด้านนะครับ และข้อสุดท้ายครับ อันนี้สำคัญมากนะครับ เพราะว่า ประเทศนิวซีแลนด์มีความหลากหลายทางวัฒนธรรม เขาจึงกำหนดให้ว่าให้มี การเคารพในมรดกทางชาติพันธุ์ และวัฒนธรรมที่หลากหลายของชาวนิวซีแลนด์ โดยการยอมรับสถานที่อันเป็นเอกลักษณ์ของชาวเมารี และบทบาทของนิวซีแลนด์ ในแปซิฟิก และในฐานะสมาชิกของประชาคมระหว่างประเทศของประเทศต่างๆนะครับ มาในส่วนของประเทศไทยนะครับ พระราชบัญญัติการศึกษาแห่งชาติพศ สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง ได้ กำหนดหลักการและจุดมุ่งหมายทั่วไปในการจัดการศึกษาไว้ สาม ข้อหลักๆด้วยกันนะครับ ก็คือ หนึ่ง การศึกษาตลอดชีวิต ถือว่าการจัดการศึกษานั้นเป็นการศึกษาตลอดชีวิตสำหรับประชาชน หลักการก็คือคนทุกคนต้องได้รับการศึกษาอย่างต่อเนื่องตลอดชีวิต การศึกษานี้ต้องครอบคลุมในทุกๆด้านด้วยนะครับ สอง การมีส่วนร่วม สังคมต้องมีส่วนร่วมในการจัดการศึกษา การมีส่วนร่วมนั้นแสดงออกได้หลายลักษณะนะครับ เช่น ร่วมเป็นกรรมการ ร่วมแสดงความคิดเห็น ร่วมสนับสนุนกิจกรรมทางการศึกษา ร่วมสนับสนุนทรัพยากร ร่วมติดตามและประเมิน ส่งเสริมให้กำลังใจและปกป้องผู้ปฏิบัติงานที่มุ่งประโยชน์ต่อส่วนรวมนะครับ และสามนะครับ การพัฒนาต่อเนื่อง การศึกษาเป็นเรื่องที่ต้องปรับเปลี่ยนตลอดเวลาให้ทันกับความรู้ที่ก้าวหน้าไม่หยุดยั้ง ดังนั้นการจัดการศึกษาต้องให้ความสำคัญกับการพัฒนาสาระและกระบวนการเรียนรู้อย่างต่อเนื่อง การพัฒนานี้มีทั้งการคิดค้นสาระและกระบวนการเรียนรู้ใหม่ๆ การประยุกต์ปรับปรุงเนื้อหาสาระที่มีอยู่และการติดตามเรียนรู้เนื้อหาสาระที่มีผู้ประดิษฐ์คิดค้นมาแล้วนั่นเองนะครับ ต่อไปเป็นด้านนโยบายการศึกษานะครับ ในด้านนโยบายการศึกษาของประเทศนิวซีแลนด์นั้นนะครับรัฐบาลได้กำหนดนโยบายทางการศึกษาที่เรียกว่า National Education Guideline ไว้นะครับ ซึ่งกระทรวงศึกษาธิการเนี่ยก็ได้นำนโยบายดังกล่าวเนี่ยมากำหนดเป็นกรอบของหลักสูตรนะครับ ซึ่งก็จะมีอยู่ทั้งหมด สิบ สาระด้วยกันนะฮะสาระด้วยกันนะครับ เช่น หนึ่ง นักเรียนทุกคนต้องได้รับการศึกษาที่ได้มาตรฐานสูงสุด สอง ทุกคนต้องมีความเท่าเทียมกันในโอกาสทางการศึกษา สาม ทุกคนได้พัฒนาความรู้ความเข้าใจและทักษะเพื่อความสามารถในการแข่งขันกับสังคมโลก สี่ ทุกคนต้องได้รับการดูแลเอาใจใส่อย่างดีตั้งแต่พื้นฐานในครอบครัว ห้า ทุกคนต้องได้รับการศึกษาที่กว้างขวางครอบคลุมทุกสาขาวิชา หก มีวัตถุประสงค์การเรียนรู้ที่ชัดเจนนะครับ เจ็ด เด็กที่มีความต้องการพิเศษต้องได้รับการเรียนรู้และสนับสนุนที่เหมาะสม แปด ต้องมีแหล่งวิชาการและการเตรียมการที่ดี เก้า ส่งเสริมและสนับสนุนการมีส่วนร่วมของชนเผ่าเมารีนะครับ และสุดท้ายข้อที่สิบก็คือ มีความนับถือชาติเผ่าพันธุ์และวัฒนธรรมของชาวนิวซีแลนด์โดยหัวใจของเขานะครับก็จะมีอยู่ สาม ส่วนด้วยกัน ก็คือในส่วนของ Student นะครับ Institute นะครับ แล้วก็ System นะครับ นี่ถือเป็น keyword ของนโยบายการศึกษาของประเทศนิวซีแลนด์นะครับสามหัวข้อนี้นะครับ Student ก็คือนักเรียนนะครับมีส่วนร่วมในการเรียนรู้อย่างเต็มที่นะครับ มีแรงบันดาลใจเพื่อความสำเร็จทางการศึกษา Institution เนี่ยก็คือยกระดับสถานะของวิชาชีพครูมีมาตรฐานการศึกษาแห่งชาติเป็นตัวกำหนดแนวทางการพัฒนาและการปฏิบัติการสอนของนักเรียนได้ดียิ่งขึ้น System ก็คือ การกำหนดนโยบายการศึกษาทำให้มั่นใจว่ามีการกำกับดูแลสถาบันการศึกษาโดยการมีบุคลากรที่มีทักษะ มากำกับดูแลที่เหมาะสมและสร้างความมั่นใจให้กับผู้เรียนและชุมชนนะครับ มาดูในส่วนของประเทศไทยบ้างนะครับประเทศไทยเนี่ยนโยบายการศึกษาของกระทรวงศึกษาธิการ จริงๆแล้วตามพรบการศึกษาเนี่ยเขาได้มอบหมายให้กับทางกระทรวงศึกษาธิการเนี่ยเป็นผู้กำหนดนโยบายทางการศึกษาโดย ผู้รายงานได้หยิบยกมาในส่วนของ นโยบายการศึกษาของกระทรวงประจำปีงบประมาณนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ก็จะมี สี่ ข้อหลักๆด้วยกันก็คือ หนึ่ง การปรับรื้อและเปลี่ยนแปลงระบบการบริหารจัดการ สอง การปรับรื้อและเปลี่ยนแปลงระบบการบริหารทรัพยากร สาม ปรับรื้อและเปลี่ยนแปลงระบบการบริหารจัดการและพัฒนากำลังคนของกระทรวงศึกษาธิการ สี่ ก็คือการปรับรื้อและเปลี่ยนแปลงระบบการจัดการศึกษาและการเรียนรู้นะครับ โดยหลังจากที่มีการเปลี่ยนแปลงผู้นำของกระทรวงศึกษาธิการก็คือในตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการนั้นมาเป็น นางสาวตรีนุชเทียนทองเนี่ยก็ท่านก็ได้มีการกำหนดนโยบายเพิ่มอีก สิบสอง นโยบายของกระทรวงศึกษาธิการนะครับก็ตามรายละเอียดที่ท่านเห็นนี่เลย มาในส่วนของระบบการศึกษานะครับ ระบบการศึกษาของประเทศนิวซีแลนด์นั้นเขาจะแบ่งออกมาเป็น สาม ส่วนด้วยกันก็คือการศึกษาระดับประถมวัย Early Childhood Education นะครับ การศึกษาระดับประถมศึกษาและมัธยมศึกษา Primary and Secondary Education นะครับแล้วก็การศึกษาระดับอุดมศึกษา Tertiary Education นะครับ เรามาดูในตัวของ ภาพ System การศึกษาของนิวซีแลนด์นะครับ ก็จะเห็นได้ว่า นักเรียนนะครับที่จะเข้าสู่ ในวัย เริ่มนับประเทศเขาเนี่ยจะนับเป็น year year หนึ่งเนี่ยก็จะเริ่มตั้งแต่ ห้า ปีนะครับแต่ early childhood เนี่ยก็ตั้งแต่เกิดเลยนะเขาจะมองว่าตั้งแต่เด็กเกิดเลย ยัน ห้า ขวบก็คือก่อนปฐมวัยนั่นเองนะครับแล้วเข้าสู่ primary school เนี่ยตั้งแต่ year หนึ่งถึง year แปด ตั้งแต่อายุ ห้าถึงสิบสาม ปีนะครับ แล้วก็จะเข้าสู่ในระดับ มัธยมนะครับเป็นมัธยมของเขาเนี่ยก็จะเป็นตั้งแต่ year แปด อา year สิบเอ็ด ถึง year สิบสาม นะครับแล้วก็มัธยมปลายนะครับก็ตั้งแต่ สิบเอ็ดถึงสิบแปด นั่นเองนะครับก็แบ่งเป็นต้นกับปลายโดยภาคบังคับของเขาคือยันอายุ สิบหก ปีนั่นเองนะครับแล้วก็ระดับอุดมศึกษาเนี่ยก็ตั้งแต่ สิบเจ็ด ปีขึ้นไป ซึ่งระดับอุดมศึกษาของเขาเนี่ยเขาก็จะมีแยกไปเป็น University อ่าแล้วก็เป็นมหาลัยนะครับหรือจะเป็นในส่วนของ College ศูนย์พัฒนาวิชาชีพอะไรอย่างเงี้ย Polytechnic อะไรอย่างเงี้ยครับ มาในส่วนของประเทศไทยหัวใจหลักเรา ระบบการศึกษาประเทศไทยเนี่ยก็จะแบ่งอยู่ สาม อย่างด้วยกัน ก็คือการศึกษาในระบบนอกระบบและตามอัธยาศัยนะครับ ในระบบก็จะมีแบ่งออกไปอีกนะครับสำหรับการศึกษาในระบบก็จะมีการศึกษาขั้นพื้นฐาน นะครับ และการศึกษาระดับอุดมศึกษา ขั้นพื้นฐานก็จะซอยย่อยออกไปสามอันก็คือระดับก่อนประถมประถมและมัธยมนั่นเอง มัธยมก็มีต้นกับปลาย ซึ่งภาคบังคับการศึกษาภาคบังคับของประเทศไทยก็คือตั้งยันอายุ สิบห้า ปีใช่ไหมครับ ก็จะคล้ายคลึงกัน ในส่วนของระดับอุดมศึกษาเนี่ยนะครับมัธยมปลายเนี่ยก็จะมีในส่วนของอาชีวะด้วยนะ รวมสามัญและอาชีวะนะครับ ส่วนอุดมศึกษาเนี่ยก็จะมีเป็น สอง ระดับด้วยกันก็คือต่ำกว่าปริญญาและปริญญานั่นเองนะครับ นอกระบบนะครับ นอกระบบ ก็จะเป็นลักษณะเหมือนพวกโฮมสคูลพวกนี้นะครับ แล้วก็ตามอัธยาศัยก็สามารถเรียนรู้ได้ตามแหล่งต่างๆนะครับ ตามความพร้อมและโอกาส นอกระบบกับในระบบก็จะมีความแตกต่างกันในความยืดหยุ่นของหลักสูตร แต่ไม่ได้แตกต่างกันมากจนแบบ อยู่คนละ โซนเลยนะครับ แค่ยืดความยืดหยุ่นแตกต่างกันเท่านั้นเองนะครับ ต่อไปมาในส่วน โครงสร้างการจัดการศึกษานะครับ โครงสร้างการจัดการศึกษาของประเทศนิวซีแลนด์นั้นนะครับเขาก็ จะมีลักษณะคล้ายๆประเทศไทยก็คือ หก สาม สาม นะครับ ก็คือเข้าเรียนในระดับประถม ศึกษา นะครับ หก ปี มัธยมต้นมัธยมปลายนะครับ อย่างละ สาม ปีเช่นเดียวกันนะครับ ก็เริ่มเรียนตั้งแต่ก่อน ก่อนการศึกษาก่อนวัยเรียนเนี่ยก็คือตั้งแต่เกิดยัน ห้า ขวบเลยนะครับ ก็จะเพิ่มมาจากเมื่อสักครู่ที่ผมแนะนำในส่วนของ System ให้ฟัง ในส่วนของไทยก็เช่นเดียวกันเลยนะครับ ไทยก็เป็น หก สาม สาม นะครับ เราก็ สตาร์ทแต่ของเราจะเป็นระดับประถม ประถม หนึ่ง สอง สาม แต่ของนิวซีแลนด์เนี่ยจะเป็น year นะครับ แต่ช่วงอายุใกล้เคียงกัน ไม่หนีกัน ห้าถึงหก ปีก็จะขึ้นปอ่า หกถึงเจ็ด ปีขึ้นปหนึ่งนะครับ อะไรเงี้ย ระดับมัธยมก็จะอยู่ที่ตั้งแต่ สิบสองถึงสิบสาม ถึง สิบเจ็ดถึงสิบแปด นะครับ ก็เป็นมัธยมต้นมัธยมปลาย หลังจากนั้นก็จะมีจะไปสายอาชีวะสายวิชาชีพอะไรอย่างนี้ หรือจะเป็นระดับอุดมศึกษานะครับ เข้าสู่รั้วมหาวิทยาลัยนั่นเองนะครับ แล้วก็ต่อในในตัวของระดับปริญญาตรีปริญญาโท แล้วก็สูงสุดก็คือปริญญาเอกนั่นเองนะครับ อันนี้จะให้เห็นภาพที่ชัดเจนว่าคำว่า หกสามสาม คืออะไรนะครับ primary school ก็คือระดับประถมศึกษาเนี่ยหกปีนะครับ แล้ว secondary ก็คือประถมต้นมัธยมต้นขออภัยกับ สาม ปีนะครับ แล้วก็ high high school มัธยมปลายสาม สาม ปีเช่นเดียวกัน ซึ่งมัธยมปลายของเราเนี่ยสามารถเป็นสายอาชีวะก็ได้ก็คือปวชนั่นเองนะครับ ก็ สาม ปีเช่นเดียวกัน อ่ะอันนี้ให้ดูเปรียบเทียบนะครับ ระหว่างช่วงอายุในการเรียนของนักเรียนประเทศไทยกับประเทศนิวซีแลนด์นะครับจะเป็นระบบการศึกษาที่เราจะเห็นได้ว่ามีความคล้ายคลึงกันมากๆนะครับก็แน่นอนอยู่แล้วเพราะว่าประเทศไทยเนี่ยนำระบบการศึกษาของประเทศนิวซีแลนด์มาใช้อยู่ในปัจจุบันนี้ด้วยนะครับ สรุปนะครับ การจัดการศึกษาของประเทศนิวซีแลนด์นั้นเอื้อต่อความหลากหลายของผู้เรียนเป็นอย่างมากนะครับ มีความโดดเด่นทั้งในด้านหลักสูตร การปฏิรูปเทคโนโลยีการสื่อสารด้วยระบบการศึกษาที่ให้ชาวนิวซีแลนด์ทุกคนเนี่ยได้ความรู้ทักษะและคุณค่าที่จะเป็นพลเมืองที่ประสบผลประสบความสำเร็จในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ซึ่งก็คล้ายๆกับประเทศไทยเลยนะครับในส่วนนี้ประเทศไทยก็มีนะครับ การจัดการศึกษาในนิวซีแลนด์เน้นที่การเรียนรู้ตลอดชีวิตของผู้เรียน ซึ่งแน่นอนถ้าย้อนไปดูจากที่ผมนำเสนอเมื่อสักครู่ก็เหมือนกันเลยนะครับ และการจัดการศึกษาของประเทศไทยก็คือเรียนรู้ตลอดชีวิตนั่นเอง ผู้เรียนแต่ละคนสามารถพัฒนาศักยภาพของตนเองตามวิธีการเรียนรู้ของตนเองได้ ก็ไม่แตกต่างกันประเทศไทยก็เหมือนกันนะครับ ก็มีการกำหนดไปอย่างนั้นเช่นเดียวกันในหลักการจัดการศึกษาของประเทศไทยนั่นเองนะครับทั้งการศึกษาในระบบและการศึกษานอกระบบ ก็สรุปในมุมมองของผู้นำเสนอนะครับ ก็บอกว่าระบบการศึกษาของประเทศไทยกับประเทศนิวซีแลนด์นั้นมีความใกล้เคียงกันมากนะครับ ไม่แตกต่างกัน จะแตกต่างกันตรงที่แนวทางการนำมาใช้รวมถึงขั้นตอนการไปไปปฏิบัตินั่นเอง ซึ่งจะมีความแตกต่างกันอยู่ในส่วนนี้นะครับ ซึ่งท่านใดนะครับที่สนใจเกี่ยวกับระบบการศึกษาของประเทศนิวซีแลนด์ ผมได้ทำลิงก์ไว้ในคลิปแล้วนะครับ ท่านสามารถสแกนและเข้าไปชม ซึ่งผมจัดทำเป็นรายงานแบบฉบับ อีบุ๊ก นะครับ ท่านสามารถดูได้อยู่ที่ไหนก็สามารถศึกษาได้นะครับ ก็หวังว่ารายงานฉบับนี้จะเป็นประโยชน์กับผู้ที่ได้รับชมไม่มากก็น้อยนะครับ แล้วก็ต้องขอกราบขอบคุณท่านอาจารย์ทุกๆท่านนะครับ รวมถึงนี่ครับ reference ต่างๆ ที่ผมได้นำมาอ้างอิงนะครับ ก็ต้องขอกราบขอบคุณเป็นอย่างยิ่งนะครับ ก็หวังว่ารายงานฉบับนี้จะมีประโยชน์กับท่านไม่มากก็น้อยนะครับ สุดท้ายนะครับ ผมจะมีคลิปวิดีโอของนักศึกษาไทยที่ไปศึกษาอยู่ประเทศนิวซีแลนด์ให้ท่านชมนะครับ วันนี้ผมอดิศรกล้าหาญนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านนะครับ ขอบพระคุณครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อใบหยกนะคะ ตอนนี้หนูกำลังเรียนอยู่ที่นิวซีแลนด์ค่ะ ก็เพื่อนๆของหยกที่นี่นะคะ เขาเป็นคนที่friendly มาก ๆ เลยค่ะ แล้วก็พร้อมที่จะช่วยเหลือหยกตลอดเวลาเลยค่ะ Hi Miss. ที่โรงเรียนนิวซีแลนด์ของเรานะคะ เราสามารถเลือกตัวเลือกในการเรียนได้ค่ะ ที่หยกเลือกวิชาบัญชี เป็นเพราะว่าหยกอยากมีธุรกิจเป็นของตัวเองค่ะ ในห้องเรียนของหยกนะคะก็คือว่าคุณครูเนี่ยสอนได้เข้าใจมากๆเลยค่ะ แล้วก็เพราะว่าห้องเรียนของหยกนะคะ เป็นคลาสที่เล็กนะคะ ก็เลยเข้าถึงต่อกันได้ง่ายค่ะ My homestay and my friend, they make me happy all the time. That's why it's easy to stay in New Zealand. I have a lots of experience from here, and that's very useful for the future.
เป็นยังไงบ้างครับ จบไปแล้วสำหรับการรายงานฉบับนี้ ถ้าท่านสนใจข้อมูลเกี่ยวกับการศึกษาของประเทศนิวซีแลนด์เพิ่มเติมนะครับ ท่านสามารถเข้าไปชมอีบุ๊กซึ่งเป็นรายงานฉบับเต็มของประเทศนิวซีแลนด์ที่ครูกวางได้ทำไว้นะครับ โดยท่านสแกน คิว อาร์ Code ตามนี้เลยนะครับ วันนี้ครูกวางอดิศรกล้าหาญต้องขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชมนะครับ ขอบคุณครับ